สวยงามครับหูรูสวยงาม โอ้กล้องก็เปียก รอนี่นั่นน่ะเท่ๆ เดินเดินโอเคหันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อย หันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อยเออ รอรอรอ รอมากลูกพี่ หันหน้ามาหน่อยแล้ว โอ้ยฝนตก ต้องไล่ความชื้นแล้วกล้องเนี่ย เดี๋ยวเก็บกล้องก่อนแป๊บนึง สวยงามครับหูรู สวยดีสวยดีเออหันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อย หันหน้ามาหน่อยหูรู หันหน้ามาหน่อยเร็ว หันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อย หันหน้ามาหน่อยเออนอนเหรอโอ้เล่นน้ำโอ้ดีดีโชว์ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้ขอบคุณครับ อ่า มาโชว์เหรอ มาโชว์เหรอ โอ้สวยงามสวยงาม สวยงามมากคุณรู